ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมากับผมนายวินัยศรีเริงบก.ข่าวพลังไทยทีวีและท่านข่าวทีวีออนไลน์ครับวันนี้มีการประชุมเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกการจราจรป้องกันอุบัติเหตุในบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีประจำปี 2567 วันนี้ท่านผู้จัดการภาค 3คือท่านพลตำรวจโท ถากุล นทีศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้มีการ จัดประชุมหารือกันทุกหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานป้องกัน ภัยและสาธารณสุขแขวงการทาง แล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะมีทั้งท่านรองผู้บัญชาการภาค 3 แล้วก็ตำรวจผู้กำกับทุกท้องที่ได้มีการหารือกันเพื่อเตรียมความป้องกันในการที่จะเกิดปัญหาอุบัติเหตุให้ลดน้อยลงวันนี้ก็เลยจะหารือกันนะครับว่าจะป้องเหตุอย่างไรและทุกชุมชนจะประสานงานอย่างไรทั้งๆปีหนึ่งก็เปรียบเทียบกับ หลายร้อยศพเหมือนกันนะครับแต่โคราชจะลดอุบัติเหตุนะครับภายในเพียง7วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 18 เมษายน 2567 ก็กราบเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับว่าท่านนะครับจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่อย่าดื่มสุราหรือสิ่งที่ท่านควรจะบอกลูกหลานอย่างยิ่งโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดดังนั้นปัญหาชีวิตทุกท่านที่คาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นจะเดินทางไกลหรือใกล้ก็แล้วแต่ ก็ขอให้ท่านนะครับเดินทางด้วยระมัดระวังในการที่จะพักผ่อนนอนให้เต็มที่กลางทางดังนั้นปัญหาเกิดนี้วูบนะครับจะเกิดปัญหาอุบัติเหตุจนทำให้เราเสียชีวิตได้ก็ฝากเรื่องนี้นะครับโดยท่านผู้จัดการภาค 3 ท่านห่วงใยพี่น้องทุกท่านที่เดินทางไกลและใกล้ ดังนั้นวันนี้การลดอุบัติเหตุที่จะช่วยกันได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลแล้วก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนเตรียมใบขับขี่เตรียมใบอนุญาตรถที่ต้องติดตัวตลอดนะครับเพื่อมีการตรวจสอบให้ความเรียบร้อยในการเดินทางวันนี้อยากจะบอกข่าวสั้นได้เห็นว่าท่านได้ทำภารกิจเพื่อห่วงใยประชาชน นะครับไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นให้ลดน้อยถอยลงว่าเราจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไรก็ต้องเตือนด้วยเฉพาะลูกหลานที่ชอบดื่มเหล้าเมานะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เพียงข่าวนะครับเตือนข่าวรายการของเรายังคงอยู่กับท่านตลอดไปครับสวัสดีครับ
เพาะในเรื่องของ กรณีที่มีการเกิดเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุจราจรเราก็จะมี หน่วยแพทย์กู้ชีพฉุกเฉินนะครับร่วมกับเจ้าที่มูลนิธิอาสาสมัครในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับในทุกจังหวัดนะครับทั้ง8จังหวัดก็จะร่วมกันในการอำนวยความสะดวกกับเจ้าที่ตำรวจทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในจังหวัด15จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยทั้ง สถานีตำรวจในเส้นทาง15 สพเนี่ยก็จะระดมกำลังเจ้าที่ตำรวจพร้อมทั้งอุปกรณ์ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในส่วนของประชาสัมพันธ์จังหวัดก็จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเส้นทางการเดินทางให้แก่พี่น้องประชาชน นะครับก็มาตรการในการอำนวยความสะดวกการจราจรก็จะใช้ นอกจากใช้เส้นทางหลักๆแล้วนะครับเส้นทางเลี่ยงทางรองก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง